เดี๋ยวเรามาขึ้นในเรื่องของพันธุกรรมกันเลยนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวพี่จะอธิบายก่อนนะคะ พันธุกรรมก็คือ การถ่ายทอดลักษณะบางอย่างจากบรรพบุรุษ มาสู่รุ่นลูกรุ่นหลานนะคะ ก็ที่พี่เอาเป็นหน้าปกของเอ่อโครงสร้างของคล้ายๆบันได ใครรู้บ้างว่าโครงสร้างที่คล้ายๆบันไดตรงเนี้ย เขาเรียกว่าอะไร นะคะ เดี๋ยวพี่มีคำตอบเนาะ เดี๋ยวให้น้องๆ เอ่อทายไว้ก่อนนะคะ เอ่อไอ้เกลียวๆตรงเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะคะ แล้วขั้นแต่ละขั้นตรงเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะคะ มีความหมายนะ แล้วเขาตัดชิ้นส่วนตรงนี้มาหนึ่งชิ้นส่วนเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะคะ อ่าอันนี้คือผักอะไรลูก ต้นอะไร ฝักอะไร ถั่วอะไรลูก ถั่วลันเตา ถั่วลันเตามันมีความสัมพันธ์อย่างไรกับนักวิทยาศาสตร์คนนี้ที่เขาคิดค้นนะคะ ในเรื่องของการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมนะคะ แต่ที่พี่จะอธิบายก็คือตรงนี้ลูกโครโมโซมนะคะ โครโมโซม เดี๋ยวเราจะได้ไปอธิบายกันใน หนังสือนะคะ ในหนังสือ แล้วก็อันนี้โครโมโซมเพศหญิงนะคะ โครโมโซมเพศหญิง อันนี้โครโมโซมเพศชาย มันมีความแตกต่างกันอย่างไร เดี๋ยวเราจะได้ไปเรียนรู้ในเรื่องของพันธุกรรมทั้งหมดเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะ โครโมโซมนะ เรื่องแรกที่เราจะเรียนกันก็คือเรื่องของโครโมโซม ดี เอ็น เอ แล้วก็ยีนนะคะ โครโมโซม ก็คือ อ่าเหมือนแท่งปาท่องโก๋นะคะ โครโมโซมเหมือนแท่งปาท่องโก๋ ส่วน ดี เอ็น เอ เนี่ยคล้ายๆกับเกลียวบันได พี่พูดแค่นี้ก่อนนะ ให้อยากรู้ก่อน แล้วยีนก็คือเป็นส่วนหนึ่งบนสาย ดี เอ็น เอ นะคะ นะคะอ่ะลักษณะทางพันธุกรรมคืออะไร เมื่อกี้หัวข้อที่อยู่ในอะไรลูก ที่อยู่ในหน้าปกใช่ไหมลูก ลักษณะทางพันธุกรรมนะคะ หรือ genetic character มันคือลักษณะต่างๆของสิ่งมีชีวิต เอาเฉพาะของสิ่งมีชีวิตนะลูก สิ่งไม่มีชีวิตจะไม่มีลักษณะทางพันธุกรรม เขาจะถูกควบคุมโดยอะไรลูก ถูกควบคุมโดยยีน ลูกยีน G E N E นะลูกนะ และสามารถถ่ายทอดลักษณะจากรุ่นหนึ่งไปยังรุ่นต่อๆไปได้ เช่น การมีติ่งหู ลักยิ้ม การมีติ่งหูบอกว่าอ้าวทุกคนก็มีติ่งหูใช่ลูกแต่บางคนติ่งหูหนาติ่งหูบางใช่ไหมคะลูกนะบางคนมีรักยิ้มบางคนไม่มีรักยิ้มนะคะก็เป็นลักษณะที่มีการถ่ายทอดทางพันธุกรรมเช่นพ่อแม่เราอาจจะมีรักยิ้มเราก็ มีรักยิ้มด้วยอย่างเงี้ยนะคะลักษณะเส้นผมนะลักษณะเส้นผมเส้นผมตรงหรือว่าเส้นผมหยักศกหรือว่าเส้นผมหยิกเลยอย่างเงี้ยนะลูกนะลักษณะของชั้นหนังตาบางคนก็มีชั้นหนังตาเพียงแค่ชั้นเดียวนะส่วนบางคนก็จะมีสองชั้นนะคะมีสองชั้นนะตรงชั้นนี้นะคะชั้นบนแล้วก็ชั้นอะไรคะชั้นล่างนั่นเองนะอันนี้ก็คือลักษณะชั้นหนังตาสีผมนะบางคนมีสีบรอนซ์นะคะบางคนมีสีบรอนซ์บางคนมีสีม่วงบางคนมีสีออกม่วงๆดำๆบางคนมีสีดำเลยนะคะบางคนมีสีดำเลยก็แล้วแต่ว่าพันธุกรรมของเราเนี่ย มีลักษณะแบบไหนไม่เกี่ยวกับคนที่ย้อมสีผมนะคะลูกสีตานะคะสีตาบางคนมีตาสีฟ้าเห็นไหมลูกบางคนมีตาสีดำเนี่ยเห็นไหม นะสีผมเมื่อกี้บอกแล้วนะคะบางคนสีผมสีผมก็อาจจะเป็นสีบอลสีดำใช่ไหมคะสีออกขาวอย่างเงี้ยค่ะสีผิวนะคะบางคนผิวขาวบางคนผิวแทนอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะก็แล้วแต่ว่าพันธุกรรมเนี่ย ของแต่ละคนเป็นอย่างไรก็จะถ่ายทอดให้ลูกหลานลักษณะคล้ายๆกันนะคะอ่ะ ต่อมานะลูกนะลักษณะทางพันธุกรรมถ้าแบ่งออกนะก็จะได้สองแบบก็คือลักษณะพันธุกรรมที่มีการแปรผันต่อเนื่องนะลูกนะที่มีการแปรผันต่อเนื่องหรือว่า continue variant นะ variation นะคะกับลักษณะทางพันธุกรรมที่แปรผันไม่ต่อเนื่องหรือ discontinue นะคะ variation นะคะ variation ทีนี้หนูก็มาดูว่าลักษณะนะคะทางพันธุกรรมที่มีการแปรผันอย่างต่อเนื่องเหมือนข้อหนึ่งเนี่ยมันเป็นลักษณะทางพันธุกรรมที่ไม่สามารถแยกความแตกต่างได้ชัดเจนเช่นเป็นลักษณะทางพันธุกรรมเหมือนกันแต่ไม่สามารถที่จะแยกออกไปเลยได้ชัดเจนเช่นสีผิวนะคะ ความสูงน้ำหนัก ไอ คิว ของคนต่างๆแบบเนี้ยมันจะสิ่งแวดล้อมเนี่ยจะมีอิทธิพลมากคือหนูสามารถพัฒนา กันได้อย่างเช่นสีผิวอย่างเงี้ยเออพ่อแม่อาจจะมีสีผิวคล้ำแต่ถ้าเราอยากขาวขึ้นนะคะเราก็อาจจะอะไรอะลูกไปทำขัดผิวดูแลผิวทาครีมอะไรเงี้ยก็จะทำให้สีผิวของหนูเป็นไงคะ กระจ่างใสขึ้น นะคะจาก จากผิวสีแทนก็อาจจะเป็นผิวสีอะไรลูกผิวสีขาวขึ้นมาเลยแบบนี้เป็นต้นความสูงก็เช่นเดียวกันพ่อแม่อาจจะมีความสูง ประมาณหนึ่งอาจจะไม่สูงมากแต่นะหนูตัวกลับสูงมากเลยก็เป็นเพราะว่าอาจจะได้รับอาหารที่สมบูรณ์นะคะได้ดื่มนมที่เพิ่มแคลเซียมและฟอสฟอรัสอย่างเงี้ยก็ทำให้ส่วนสูงของหนูเนี่ยสูงขึ้นจากบรรพบุรุษได้น้ำหนักถ้ากินเยอะก็อาจจะน้ำหนักเพิ่มถ้ากินน้อยก็อาจจะน้ำหนักลดอันนี้สิ่งแวดล้อมก็มีผลเหมือนกันนะแต่พันธุกรรมถามว่ามีผลไหมมีผลแต่ยัง มันคือสามารถเปลี่ยนแปลงได้ ไอ คิว คนก็เช่นเดียวกันถ้ามีการฝึกฝนถ้ามีการพัฒนาก็สามารถ จะแตกต่างจากบรรพบุรุษได้นะคะ อ้าวข้อสองลักษณะทางพันธุกรรมที่มีการแปรผันไม่ต่อเนื่องลูกแปรผันไม่ต่อเนื่องก็คือนะแปรผันไม่ต่อเนื่องก็คือลักษณะทางพันธุกรรมที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน คือแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยเช่นความสามารถในการห่อลิ้น นะความสามารถในการห่อลิ้น หนู เอ่อ เคยห่อลิ้นไหมคือแลบลิ้นออกมาแล้วก็ลิ้นสามารถม้วนได้ห่อได้แต่บางคนห่อไม่ได้นะลูกนะ อันนี้ก็มาจากลักษณะทางพันธุกรรมเช่นเดียวกัน ต่อไปจำนวนชั้นหนังตาจำนวนชั้นหนังตา เมื่อกี้เนี้ยที่พี่บอกอะเอ่อหนังตาชั้นเดียวกับหนังตาหนังตาสองชั้นใช่ไหมลูกนะรูปภาพอันนี้จำได้ไหมมาดูก่อนลูกนะอันเนี้ยนะอันนี้รูปที่หนึ่งเป็นหนังตาสองชั้นรูปที่สองเป็นหนังตาชั้นเดียวเนี่ยละมันสามารถมองเห็นแตกต่างได้ชัดเจนซึ่ง ลักษณะแบบนี้เกิดจากการถ่ายทอดทางบรรพบุรุษถ้าเป็นคนจีนเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะหนังตาชั้นเดียวถ้าเป็นคนไทยส่วนใหญ่จะหนังตาสองชั้นคนไทยแท้นะลูกนะไม่ใช่คนไทยเชื้อสายจีนนะแบบเนี้ยเออการถนัดมือซ้ายหรือมือขวาแบบนี้ก็เป็นต้นนะอันนี้อ่ะโอเค สิ่งแวดล้อมมีผลน้อยคือว่าคือหนังตาชั้นเดียวเนี่ยถ้าหนูไม่ไปศัลยกรรมมันก็ยังคงเป็นหนังตาชั้นเดียวอยู่ก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงไปเป็นหนังตาสองชั้นได้อย่างเงี้ยเป็นต้นใช่ไหมคะ ต่อมานะคะเรามาเรียนรู้โครงสร้างของโครโมโซมกันดีกว่านะมาดูเรียนรู้ของโครงสร้างของโครโมโซมของยีนแล้วก็ของ ดี เอ็น เอ กันดีกว่านะ โครโมโซมนะคะอยู่ในอะไรลูกอยู่ในเซลล์นะคะอยู่ในเซลล์ซึ่งเซลล์เนี่ยเราเรียนเคยเรียนมาตั้งแต่ชั้นม หนึ่งเนาะ ชั้นม หนึ่ง นะคะ เรื่องเซลล์พืชเซลล์สัตว์ กลมๆแบบนี้ก็คือเซลล์อะไรทบทวนหน่อยซิลูกกลมๆแบบนี้ก็คือเซลล์อะไรเซลล์พืชหรือเซลล์สัตว์เซลล์สัตว์นั่นเองอ่ะสมมติว่าเป็นเซลล์คนละกันนะเซลล์ของมนุษย์ละกันนะคะ ในเซลล์ก็จะประกอบไปด้วยสามส่วนก็คือส่วนที่ห่อหุ้มเซลล์นะคะแล้วก็ไซโทพลาสซึมแล้วก็ส่วนที่เป็นนิวเคลียสนะคะส่วนที่เป็นนิวเคลียสแล้วไอ้เจ้าโครโมโซมที่ลักษณะของเขาเนี่ยเหมือนแท่งปาท่องโก๋เนี่ยนะคะเขาอยู่ในนิวเคลียสลูกนะเขาอยู่ในนิวเคลียสโครโมโซมเนี่ยอยู่ในนิวเคลียสนะลูกนะแล้วถ้าเราเอา ออกมานิดนึงออกมานิดนึงนะคะเอาแค่ส่วนหนึ่งมาพิจารณาดึงออกมาแค่นิดเดียวลูกนะหนูจะเห็นว่าเวลาดึงออกมาเนี่ยมันจะพันกันคล้ายๆกับริบบิ้นที่แบบเออเป็นสอง เรียกว่าอะไรอะสองอันด้วยกันนะคะพันกันเหมือนเกลียวคล้ายๆกับบันอะไรลูกบันไดนะคะแล้วมีขั้นบันไดแต่ละขั้นด้วยนะมีขั้นบันไดแต่ละขั้นด้วยอ่ะเรามาเรียนรู้กันทีเรื่องในเรื่องของโครโมโซมโครโมโซมในร่างกายของสิ่งมีชีวิตจะอยู่กันเป็นอะไรลูกเป็นคู่นะคะจะอยู่กันเป็นคู่โครโมโซมจะอยู่กันเป็นคู่อันนี้เขาเรียกว่าหนึ่งคู่นะ โอเคไหมลูกนะไออันนี้เขาเรียกว่า หนึ่งแท่งนะครูอันนี้หนึ่งแท่ง หนึ่งแท่ง นะเป็นคู่จะเป็นอย่างนี้ลูกเป็นคู่จะเป็นอย่างนี้ นี่นะคะเขาจะอยู่กันเป็นอย่างนี้เขาจะอยู่กันเป็นอย่างนี้อันนี้เขาเรียกว่าหนึ่งคู่นะคะแต่เมื่อกี้เนี้ยเขาเรียกว่าหนึ่งโครโมโซมเท่านั้นอันเนี้ยเขาเรียกว่าหนึ่งโครโมโซมนะหนึ่งโครโมโซมเท่านั้นอันเนี้ยอันนี้เดี๋ยวพี่เขียนใหม่เป็นหนึ่งโครโมโซมจะได้ไม่สับสนนะ อันนี้ว่าเขียนว่าหนึ่งโครโมโซมนะลูกหนึ่งโครโมโซม นี่ถือว่าเป็นหนึ่งโครโมโซมนะและมีการจัดเรียงลำดับยีนที่เหมือนกัน ในคู่หนึ่งอ่ะจะเรียงลำดับยีนที่เหมือนกันนะคะโอเคอ่ะต่อไปนะลูกนะต่อไปในเรื่องของมาดูในเรื่องของ ดี เอ็น เอ นะลูกนะ ดี เอ็น เอ ดี เอ็น เอ ก็คืออะไรลูก ดี เอ็น เอ ก็คือเป็นโมเลกุลที่มีลักษณะเป็นเกลียวตรงนี้เขาเรียกว่า ดี เอ็น เอ เนี่ยเกลียวเนี่ยเกลียวเนี่ย ดี เอ็น เอ เกลียวแบบนี้ไปเรื่อย นะคะทำหน้าที่มีสองข้างนะเกลียวมีสองเกลียวเห็นไหมลูกเกลียวมีสองเกลียวนะมีสองเกลียวมีสองเกลียวนะทำหน้าที่อะไรลูกเก็บข้อมูลทางพันธุกรรมทำหน้าที่เก็บข้อมูลทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตนะลูกนะเก็บข้อมูลเอาไว้นะคะลูกนะ ยีนยีนคืออะไรยีนคือหน่วยพันธุกรรมหรือช่วงความยาวของ ดี เอ็น เอ ที่กำหนดลักษณะทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตยีนก็จะมีแค่นี้นะคะนะมีแค่นี้นะอันนี้คือยีนลักษณะของยีนอันนี้ก็คือยีนส่วน C T G A ตรงนี้คืออะไรลูก เบสลูก เบส เบส นะ อยู่กันเป็นคู่ก็คือเขาเรียกว่าอย่าง C กับ T อยู่ด้วยกันเขาเรียกว่าคู่เบสลูกนะเขาเรียกว่าคู่เบส แบบนี้เป็นต้นนะคะ สรุปก็คือสรุปก็คือ ในในนิวเคลียสจะมีโครโมโซมซึ่งอยู่กันเป็นคู่ ในโครโมโซมจะประกอบด้วย ดี เอ็น เอ ใน ดี เอ็น เอ จะประกอบไปด้วยอะไรลูกยีนนะลูก ในยีนก็จะประกอบไปด้วยอะไรลูก คู่กรดคู่เบสต่างๆนะคะ ยีนเป็นส่วนหนึ่งของสาย ดี เอ็น เอ เห็นไหมลูกนะ อันนี้ก็จบในเรื่องของโครงสร้างของโครโมโซม ดี เอ็น เอ แล้วก็ยีน เดี๋ยวเราไปเจาะลึกกันนะคะ ว่าโครโมโซมนะจะมีส่วนต่างๆเป็นอะไรบ้าง โครโมโซมประกอบไปด้วยสารอะไรลูก สารพันธุกรรมนะคะ และโปรตีนนะคะ สารพันธุกรรมในที่นี้ก็คืออะไรลูก สารพันธุกรรมก็คือ ดี เอ็น เอ นะ ดี เอ็น เอ นะเพราะฉะนั้นโครโมโซมก็จะประกอบไปด้วยสารพันธุกรรม ดี เอ็น เอ นะ พวก เป็นสารประเภทอะไรลูก โปรอะไรลูก โปรตีนนะ อันนี้เราขึ้นเรื่องของโครโมโซมนะลูกนะ ขึ้นเรื่องของโครโมโซมนะ ขึ้นเรื่องของโครโมโซมก่อน เขาบอกว่าอะไรลูก โดยสิ่งมีชีวิตแต่ละสายพันธุ์เนี่ยจะมีโครโมโซมที่แตกต่างกัน ถ้าต่างสายพันธุ์กันก็โครโมโซมแตกต่างกัน มันจึงทำให้ลักษณะบางอย่างของ สัตว์แต่ละชนิดไม่เหมือนกันลูก ขณะที่สิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกัน อันนี้ชีวิตนะ มีต่อเต่าด้วยนะ มีชีวิตชนิดเดียวกันจะมีโครโมโซมเท่ากันลูก โครโมโซมเท่ากัน อย่างเช่นคนเราเนี่ยนะ เป็นชนิดเดียวกัน เป็นคนเหมือนกัน ก็ต้องมีโครโมโซมเท่ากัน ถ้าคนนั้นเป็นคนปกติ นะ โอเคไหมลูก เสือดาวก็ต้องมีโครโมโซมเท่ากับเสือดาว โอเคไหม แบบนี้เป็นต้นนะ เอามาดูในตารางซ้ายมือก่อนลูก สิ่งมีชีวิตถั่วลันเตาเนี่ยนะ ก็จะแบ่ง โครโมโซมเขาจะแบ่งเป็นโครโมโซมร่างกายกับโครโมโซมเพศหรือเซลล์สืบพันธุ์นะลูกนะ ถ้าเป็นโครโมโซมร่างกายนะลูกนะ โครโมโซมร่างกาย อันนี้เขาบอกว่าวงเล็บเป็นแท่ง เขาวงเล็บเป็นแท่ง เพราะฉะนั้นถั่วลันเตาจะมี สิบสี่ แท่ง ถามว่า สิบสี่ แท่งนะคะ โครโมโซม สิบสี่ แท่ง มีกี่คู่ลูก ก็ เจ็ด คู่ โอเคไหมคะ เจ็ด คู่ ในเซลล์สืบพันธุ์นะคะ ในเซลล์สืบพันธุ์ก็จะมีกี่แท่ง เป็นครึ่งหนึ่งของเซลล์ร่างกาย โอเคไหมลูกนะ เป็นครึ่งหนึ่งของเซลล์ร่างกายก็คือ เจ็ด นะ ถั่วลันเตาทำไมต่างกับข้าวโพด เพราะว่าข้าวโพดมีแค่ สิบ แท่ง นะคะ เซลล์ เซลล์สืบพันธุ์ก็จะมีครึ่งหนึ่งของเซลล์ร่างกายก็คือ ห้า ทำไมข้าวต่างจากข้าวโพด แต่ลักษณะคล้ายๆกัน แต่ข้าวโพดจะฝักใหญ่กว่า โอเคไหมลูกนะ ก็เป็นเพราะว่าข้าวเนี่ยมีอะไรลูก มีเซลล์ ร่างกายตั้ง ยี่สิบสี่ แท่งใช่ไหมลูกแล้วก็เซลล์สืบพันธุ์สิบสอง แท่งแบบนี้ทำให้เขามีความแตกต่างกันนะการเจริญเติบโตก็แตกต่างกันด้วยนะคะอ่ะเรามาดู หมายเลขเก้ากับหมายเลขสิบดีกว่าลิงซิมแพนซีลิงซิมแพนซีก็คืออ่า หน้าตาคล้ายๆคนค่ะคล้ายๆเราใช่ไหมลูกนะเพราะนั้นโครโมโซมก็จะใกล้เคียงกันนะลักษณะใกล้ๆเคียงกันนะ อย่างลิงเนี่ยมีสี่สิบแปดแท่งแต่คนเนี่ยมีสี่สิบหกแท่งโครโมโซมร่างกายนะแสดงว่าคนเนี่ยมีโครโมโซมร่างกายกี่คู่ยี่สิบสามคู่โอเคไหมลูกนะ แท่งโครโมโซมในเซลล์สืบพันธุ์จะมีแค่ยี่สิบสามครึ่งหนึ่งของสี่สิบหกเพราะว่าอะไร แต่ละอันแต่สัตว์แต่ละชนิดเนี่ยจะมีเซลล์สืบพันธุ์เป็นครึ่งหนึ่งของเซลล์ร่างกายเพราะอะไรลูกเพราะเราต้องเวลาเราจะสืบพันธุ์นะคะเราต้องอาศัยเพศตรงข้ามอีกครึ่งหนึ่งนะคะอย่าง อย่างอ่ะตัวเราเองใช่ไหมลูกก็ต้องอาศัยเซลล์สืบพันธุ์ของพ่อเราครึ่งหนึ่งของแม่เราครึ่งหนึ่งของพ่อเรายี่สิบสามแท่งของแม่เรายี่สิบสามแท่งมารวมเราก็จะเป็นคนสี่สิบหกแท่งก็เป็นร่างกายคนแบบนี้เป็นต้น นะคะพอจะมองภาพออกไหมคะลูกมองจะมองภาพออกไหมนะคะถ้าเป็นพวกไก่หนูนะคะโครโมโซมก็จะแตกต่างกันออกไปเพราะลักษณะก็ไม่เหมือนกันนะคะนะลักษณะก็ไม่เหมือนกันอ่ะมาดูสิ่งมีชีวิตนะลูกนะเอาทางขวามือตารางขวามือสีม่วงนะลูกนะ อันนี้เป็นความรู้เพิ่มเติมลูกนะอันนี้เป็นความรู้เพิ่มเติมมนุษย์หรือว่าโฮโมซาเปียนเนี่ยนะขนาดของจีโนมนะคะเขาวงเล็บเป็นล้านเบสคู่แสดงว่ามี สามพันสองร้อย คู่เบสลูก สามพันสองร้อย ล้านคู่เบสลูกคู่เบสเมื่อกี้ที่พี่บอกอะที่มันอยู่บน ดี เอ็น เอ ที่มันเป็นขั้นบันไดใช่ไหมที่เช่น C กับ T อะยังจำได้อยู่ไหมลูกอันนั้นนั่นแหละนะของมนุษย์เนี่ยขนาดจีโนมเนี่ยนะหนึ่งจีโนมเนี่ยก็คืออะไรลูกมีทั้งหมด สามพันสองร้อย ล้านคู่เบสเลยนะจำนวนยีนก็จะมีเท่าไหร่ลูก แปดหมื่น ยีนอันนี้ก็คือของมนุษย์นะคะของแมลงหวี่ของแมลงหวี่ก็มีหนึ่งร้อยยี่สิบเองลูกนะจำนวนยีนก็มี หนึ่งหมื่น พี่กำลังจะบอกว่าจีโนมเนี่ยสิ่งที่หนูหนูควรรู้นะคะว่าจีโนมจีโนมก็คือข้อมูลทางพันธุกรรมทั้งหมดเลยลูก ที่อยู่ในนิวเคลียสของทุกเซลล์ของสิ่งมีชีวิตเป็นข้อมูลพันธุกรรมแสดงว่าเยอะไหมในนิวเคลียสเราเห็นว่ามีเซลล์เป็นเซลล์แค่เซลล์เล็กๆแต่สารพันธุกรรมหรือข้อมูลทางพันธุกรรมเนี่ยแน่นเลยนะเป็นน่ะเห็นไหม สามพันสองร้อย ล้านคู่เบสโอ้โห มันเยอะมากๆเลยนะลูกนะ เห็นไหมอัดแน่นเลยอ่ะมาดูซิลูกมาดูต่อไปโครโมโซมในร่างกายมนุษย์อันนี้ยังอยู่เรื่องของอะไรอยู่นะลูกโครโมโซมอยู่นะลูกอย่าหลุดโฟกัสนะยังอยู่ในเรื่องของโครโมโซมอยู่นะลูกโครโมโซมร่างกายของคนเรามีอยู่สี่สิบหกโครโมโซมมีอยู่สี่สิบหกโครโมโซมอันนี้นี่คือในร่างกายคนเรานะนำมาจัดเป็นคู่ได้ยี่สิบสามคู่นะลูกนะมีโครโมโซมอยู่ยี่สิบสองคู่ที่เหมือนกันทั้งเพศชายและเพศหญิง นะคะเรียกโครโมโซมทั้งยี่สิบสองคู่นี้ว่าโครโมโซมร่างกายหรือว่าออโตโซมบางทีในโจทย์เขาบอกว่าออโตโซมคำว่าออโตโซมก็คือโครโมโซมร่างกายนะ ส่วนคู่ที่ยี่สิบสาม นะคะจะแตกต่างกันในเพศหญิงและเพศชายเพราะว่าทำให้เพศหญิงกับเพศชายมีความแตกต่างกันก็คือโครโมโซมคู่ที่ยี่สิบสามนี่แหละ ในหญิงโครโมโซมคู่ที่ยี่สิบสามนี้นะคะก็จะเหมือนกันนะเป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ เหมือนกันนะส่วนในเพศชายนะคะโครโมโซมคู่ที่ยี่สิบสามจะไม่เหมือนกันนะคะจะมีโครโมโซม X แล้วก็อะไรลูกนะโครโมโซมอ่าจะมีโครโมโซม X เดี๋ยวนะ จะมีโครโมโซม X และโครโมโซมอะไรลูก Y โอเคไหมคะจะมีโครโมโซม X และโครโมโซม Y ในคู่ที่ยี่สิบสามของในเพศชาย นะโครโมโซมคู่ที่ยี่สิบสามทั้งเพศชายและเพศหญิงจึงเป็นคู่โครโมโซมที่กำหนดเพศในมนุษย์เรียกว่าโครโมโซมเพศหรือว่าเซ็กโครโมโซม นะเซ็กโครโมโซมนะลูกนะก็หรือว่าโครโมโซมเพศนั่นเองนะคะ อืมอ่ะต่อไปนะลูกนะ สรุปนะอ่ะมาดูตารางนี้มาดูตารางนี้ลูกนะสรุปอันนี้ก็คือโครโมโซมเพศหญิง อันนี้คือโครโมโซมเพศชายยี่สิบสองคู่ดูนะลูกนะยี่สิบสองคู่ก็คืออันนี้คู่ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง คู่นี้เป็นคู่ที่ยี่สิบอะไรลูก ยี่สิบสาม ในเพศชายก็เหมือนกันอ่ะมานับดูซิหนึ่ง สอง เขาต้องอยู่กันเป็นคู่เห็นไหมลูกนะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง แล้วก็คู่สุดท้ายก็คือ ยี่สิบสาม ตั้งแต่คู่หนึ่งถึงคู่ ยี่สิบสอง เรียกว่าโครโมโซมร่างกายหรือว่าออโตโซม นะคู่ ยี่สิบสาม เรียกว่าโครโมโซมเพศหรือว่าเซ็กโครโมโซมนะคะเพศหญิงจะมีลักษณะคล้ายกันก็คือเป็น X กับ X นะคะแต่เพศชายจะมีลักษณะเป็น X กับอะไรลูก X กับ Y เล็กๆนะเวลาครูเขาไม่ได้บอกมาว่าอันไหนเป็นโครโมโซมเพศหญิงเพศชายหนูก็ดูว่าถ้าเหมือนกันก็คือเพศหญิงนะถ้าแตกต่างกันใหญ่บ้างเล็กบ้างก็จะเป็นของเพศชาย พี่กำลังให้หนูสนใจว่าเวลาเขาจัดเรียงโครโมโซมเนี่ยนะเขาจะจัดเรียงจากอะไรลูกโครโมโซมคู่ที่ใหญ่สุดไปหาคู่ที่เล็กสุดนะ การจัดเรียงโครโมโซมนะลูกนะ พี่เขียนนี้ โครโมโซม จะเรียง คู่จาก ใหญ่ ไปเล็กนะลูกจากใหญ่ไปเล็กคือคู่หนึ่งเนี่ยใหญ่สุดเลยนะลูกนะคู่ที่ยี่สิบสองก็ไปไงลูกเล็กกระติ๋วเดียวนะลูกนะแบบนี้เป็นต้นทั้งเพศหญิงเพศชายเลยนะเวลาเขาจัดเรียงโครโมโซมเขาจะเรียงจากคู่ใหญ่ไปเล็กนะลูกนะอย่างคู่ที่หนึ่งกับคู่ที่สามคู่ที่หนึ่งก็จะใหญ่กว่าแบบนี้เป็นต้นนะคะน่ารู้อีกแล้วลูกน่ารู้การทำคาริโอไทป์นะไม่ใช่เอทีโอไปนะ ไทลูกทอทหารนะ คาริโอไทป์เป็นการศึกษาจำนวน และขนาดของโครโมโซมเป็นคู่โดยการถ่ายภาพโครโมโซมด้วยกล้องจุลทรรศน์แล้วนำมา จัดเรียงลูกแล้วนำมาจัดเรียงเป็นลำดับอย่างเช่นโครโมโซมลำดับที่หนึ่งลำดับที่สองลำดับที่สามก็ว่าไปอันนี้ก็คือเกิดจากการจัดลำดับนะลูกนะเขาเรียกว่าทำคาริโอไทป์นะคาริโอไทป์ นะลำดับและจำนวนอย่างที่เข้ามาเนี่ยอย่างที่พี่บอกอะเรียงจากอะไรลูกคู่แรกไปยังคู่อะไรลูกนะสุดท้ายนะลำดับที่หนึ่งที่สองที่สามเรียงไปเรื่อยๆแบบนี้เขาเรียกการทำคาริโอไทป์นะคะ ต่อมามาดูส่วนประกอบของโครโมโซมอยู่ตอนนี้เรายังอยู่ในเรื่องของโครโมโซมอยู่เลยนะลูกยังไม่ได้ไปเรื่องไหนนะมาดูส่วนประกอบของโครโมโซมเขาบอกว่าภายในนิวเคลียสเนี่ยจะมีเส้นใยเล็กๆพันกันอยู่ลูกนะภายในนิวเคลียสก็จะมีเส้นใยเล็กๆพันกันอยู่ยัวเยี้ยไปหมดเลยนะลูกนะถ้าหนูจำออของมหนึ่งได้เนี่ยโอ้โหในนิวเคลียสมันจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างลูกโครมาตินใช่ป่ะประกอบด้วยอะไรลูกนิวคลีโอลัสอะไรพวกเนี้ยนะโครมาตินนะเขาเรียกว่าโครมาตินไอ้ที่พันกันยัวเยี้ยเป็นสายพันยาวกันเนี่ยนะเขาเรียกว่าโครมาทินหรือโครมาติน ก็ได้นะลูกนะ เมื่อเซลล์เริ่มแบ่งตัวโครมาตินเห็นไหมลูกโครมาตินอันนี้โครมาตินอันนี้โครมาตินอันเดียวกันนะจะหดตัวเป็นโครโมโซม โอเคไหมเมื่อโครมาทินนะคะลูกหดตัวหดตัวตอนแรกมันพันกันยั้วเยี้ยใช่ไหมถ้าหดตัวเป็นปาท่องโก๋เมื่อไหร่แล้วก็เป็นไงลูกเขาเรียกว่าโครโมโซมเมื่อนั้นแหละแต่ละโครโมโซมจะประกอบด้วยแขนสองข้างเรียกว่าโครมาทิด แต่ละโครโมโซมจะประกอบไปด้วยแขนสองข้างเรียกว่าโครมาทิดเดี๋ยวเราไปดูกันโครมาทิดอยู่ตรงไหนโครมาตินอยู่ตรงไหนโอเคไหมคะลูกนะ และมีจุดจุดจุดลูกและมีจุดเชื่อมกันเรียกว่าเซนโทรเมียร์นะและมีจุดเชื่อมกันเรียกว่าเซนโทรเมียร์นะอ่ะมาดูก่อนลูกอ่าอันนี้เป็นโครโมโซมโครโมโซมจะอยู่กันเป็นคู่นะลูกนะโครโมโซมจะอยู่กันเป็นคู่เห็นไหมเห็นไหมหนึ่งหนึ่งคู่ใช่ไหมลูกนะเขาอยู่เขาอยู่คู่กันแบบนี้เขาเรียกว่า homologous chromosome ถ้าอยู่กันเป็นคู่อย่างเงี้ยเขาเรียกว่า homo homo แปลว่าเหมือนลูกนะรากศัพท์แปลว่าเหมือนลูก นะ รากศัพท์แปลว่าคำว่าเหมือน นะพยายามแบบนี้ลูกอ่ามันคำศัพท์มันจะเยอะหน่อยนะหนู ค่อยๆฟังไปนะลูกค่อยๆฟังค่อยๆจดตามไปนะเออ ฮอร์โมแปลว่าเหมือนแสดงว่าเป็นโครโมโซมคู่ที่เหมือนกันเขาดึงออกมาดึงเส้นใยดึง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 ออกมาหนูก็จะเห็นว่ามันจะเป็นก้อนก้อนก้อนอยู่ใช่ไหมลูกแล้วดึงก้อนก้อนเนี้ยออกมามันก็จะเป็นมัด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 ก้อนอีกทีหนึ่งซึ่งก้อนอีกทีหนึ่งเขาเรียกว่าโปรอะไรลูกโปรตีน ก้อนไอ้ก้อนเนี่ยกลมๆเนี่ยเขาเรียกว่าโปรอะไรลูกโปรตีนนะคะลูกนะ แล้วก็ดึงไอ้ส่วนที่พันโปรตีนออกมาเนี่ยไอ้ส่วนที่พันโปรตีนไอ้สีฟ้าฟ้าตรงเนี้ยสีฟ้าฟ้าตรงเนี้ยที่พันโปรตีนไว้เนี่ยเขาเรียกว่า ดี เอ็น เอ โอเคไหมลูกนะ ดี เอ็น เอ แล้วส่วนหนึ่งของ ดี เอ็น เอ ถ้าเราตัดมาเนี่ยเขาเรียกว่ายีนโอเคไหมลูกแล้วขั้นบันไดแต่ละขั้นเขาเรียกว่าคู่อะไรจำได้ไหมคู่เบสลูกนะคู่เบส นะพอจะได้ไหมลูกเอาไปดูส่วนประกอบของอะไรเลยลูกส่วนประกอบของโครโมโซมกันดีกว่า อันนี้โครโมโซมมีแค่หนึ่งแท่งเห็นไหมลูกโครโมโซมมีแค่หนึ่งแท่งอ่าอันไหนที่เป็นโครมาตินนะโครมาตินก็คือโครมาตินก็คืออะไรลูกส่วนที่มันพันกันใช่ไหมลูกพันกันงี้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 พันกันเต็มไปหมดเลยอันนี้คือโครมาตินที่อยู่ในอะไรลูกโครมาตินที่อยู่ในอะไรนะ นิวอะไรนะลูก นิวเคลียสใช่ไหมลูกนะ แล้วแขนของเขาทั้งสองแขนเนี่ย ทั้งสองแขนเลยเนี่ย เขาเรียกว่าโคมาทิดลูก ทออีดอทิดนะ อันนี้ตออีนอตินลูกคนละอย่าง อันนี้โคมาทิด อันนี้โคมาติน ใช่ไหมลูกนะ นะ พอเขารวมตัวกันใช่ไหมลูก โครมาตินมารวมตัวกันเป็นเส้นหดรัดตัวกัน เขาก็เรียกว่าโครโมอะไรลูก โครโมโซม เขาเรียกแท่งสีม่วงทั้งหมดเนี่ยเรียกว่าโครโมโซม แล้วแขนของโครโมโซมทั้งทั้งสองแขนนี่เขาเรียกว่าโครมาทิด ที่มี S ด้วยก็เพราะว่ามันมีสองแขน โอเคไหมคะลูกนะ อันนี้ก็เรียกว่าแขนมันนะ เรียกว่าแขนมัน short structure นะ อันนี้ที่ส่วนที่มาเชื่อมกันเนี่ย ส่วนที่มาเชื่อมกันเนี่ย โอเคไหมลูกนะ ส่วนที่มาเชื่อมกันเนี่ยนะ ของโครมาทิดเนี่ยเขาเรียกว่าเซนโทรเมียร์นะลูกเขาเรียกว่าเซนโทรเมียร์นะ คือจุดที่มันเชื่อมกันนั่นเองนะ เซนโทรเมียร์เหมือนเมื่อกี้นี้คะอืม โอเคนะ เออ อ่ะ มาดู อันนี้ก็จบเรื่องของอะไรลูก จบในเรื่องของโครโมโซม ยีนแล้วก็ ดี เอ็น เอ เรารู้แล้วว่าอยู่ตรงไหน